เราอะต้องเชื่อโดยที่ไม่ต้องสนใจว่า เอ๊ะ มันจะได้ได้ยังไง เฮียเคยเป็นปะ
อืม
แบบสมมุติถ้าเราจะเชื่ออะไรสักอย่างเราจะคิดว่ามันจะได้ได้ไง เราจะทำยังไงมันถึงจะได้
เคยเป็น
เออ แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องกฎแรงดึงดูดก็คือ เราต้องเชื่อแบบอยากได้อะไรก็อยากไปเลย โดยไม่ต้องคิดว่าแล้วมันจะได้ได้ไง ทำไงวะ เงี้ย กฎก็คือให้เราขอเชื่อแล้วก็รับ ขอก็คือเราต้องรู้ว่าเราอยากได้อะไร แล้วเราก็เชื่อว่าเราอะได้มันจริงๆ ว่าเราอะจะได้มันแน่นอน แล้วก็รับก็คือเราต้องรู้สึกว่า รู้สึกว่าเราได้รับมันแล้วอะ ว่าเรา ถ้าเราได้สิ่งนั้นแล้วเราจะรู้สึกแบบเนี้ย เรารู้สึกไปก่อนเลย อย่างสมมุติเฮียอยากได้อะไร
อยากได้คอม
เฮียอยากได้คอม เฮียก็คิดว่าเฮียอยากได้คอม คอมรุ่นไหน
คอมแบบแม่
เวลาเราอยากได้อะไรใช่ไหม เราต้องระบุให้ชัดเจน เหมือนกับเราไปแมคโครเนี่ย เราบอกว่าเอาเบคอน สมมุติว่าเราไม่ได้หยิบเอง เราให้พนักงานหยิบ เอาเบคอน เขาก็จะหยิบให้เราไม่ถูกว่าเราจะเอาเบคอนแบบไหนใช่ปะ เพราะว่าเบคอนมันมีเยอะแยะเลย เราต้องบอกเนี่ยเราเอาเบคอนยี่ห้อนี้แบบนี้นะ แบบถุงละโลนะ แบบ แบบนี้แบบนี้ เขาถึงจะหยิบให้เราถูก เหมือนกันเฮียบอกเฮียอยากได้คอม เฮียก็ต้องบอกเฮียเอารุ่นไหนยี่ห้ออะไร เฮียก็ต้องระบุไปเลย เสร็จแล้วเฮียก็เชื่อว่าเฮียต้องได้แน่นอน โดยที่เฮียไม่ต้องคิดว่ามันจะได้มาได้ไง จะหลับแล้วเหรอ
อยากค่ะ
แล้วเฮียก็จะต้องรู้สึกว่าเฮียได้รับแล้ว
เริ่ม
ถ้าเฮียได้เฮียรู้สึกไง
รู้สึกดีใจ
ดีใจแบบไงอะ
ดีใจมาก
ดีใจมากทำไงไหนทำให้ดูหน่อย
มากจนมากจนทำขยับตัวไม่ได้
<laughs> สมมติว่าอยู่ดีๆ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้คอมรุ่นเดียวกับแม่มาวางอยู่บนโต๊ะเฮีย เฮียทำไง
แต่ก็ดีใจ
ดีใจทำไงไหนดูหน่อยดิ อย่างนี้เหรอ
แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งไปเอา
<laughs> ฮะ
แล้วก็วิ่งไปวิ่งไปเอา
<laughs> เออเฮียรู้สึก รู้สึกดีใจตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม นั่นแหละ